มีสติหน่อยคุณธีทุกวันเสาร์ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้า และดูย้อนหลังบนไอชีอีนะครับ
สาแก่ใจไหมล่ะ แต่เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่า ไหนๆก็ไหนๆละ มีบุคคลบุคคลหนึ่งเนี่ย อยากจะขึ้นมากล่าวอะไรสักหน่อยไหม โมก โมก สนใจขึ้นมาพูดอะไรสักหน่อยไหม เธอจะปฏิเสธฉันก็ไม่ให้หรอกขึ้นมา เดี๋ยวจะโดนขยี้ให้
สวัสดีครับคุณโมก
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอเสียงให้กับเอสหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเอสนะครับรับบทเป็นโมกครับ พูดอะไรอะ
เธอรู้สึกยังไงบ้าง
อ่ะจริงๆผมเป็น ตัวละครในเรื่อง แต่ว่าผมได้รับชม trailer เนี่ย พร้อมกับทุกคน ทุกทุกอะไรวะพร้อมกับทุกคน
คน
วันนี้เลย จริงๆก็ เหมือนได้ข่าวว่าผู้กำกับณัฐพงศ์กักไว้เยอะอยู่เหมือนกัน
กักไว้เยอะมากๆจริง
ใช่ไหม
ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะพอได้ดู trailer รู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายรสชาติ หลายความตลกอยู่ในเรื่อง
ถูก คือออกกอง กับขับ
กองไงนะเมื่อกี้
คุณพีท ไป คุมสติหน่อย
ยืนคุมห่างๆก็อยู่แล้วครับ
ผู้กำกับณัฐพงศ์ เธอกักไว้เยอะเลยนะเนี่ย
เอาเปลี่ยนเรื่องเลย
อะไรนะ
อาจจะบอกว่าก็ได้เห็น trailer พร้อมทุกคนครั้งแรกก็รู้สึกแบบว่ามันสนุกมากๆ แล้วก็แบบคือมันจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ทุกคนได้ทุก อี พี ทุกซีน ทุกตอนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้แล้วกัน เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำงานด้วยกันด้วย แล้วก็รู้สึกว่าแบบดีใจที่ได้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้ แล้วก็ได้เห็นคุณสองคนแบบคือผมไม่ค่อยเห็น moment อะไรตามโซเชียลเท่าไหร่ แต่ว่าพออยู่กันแบบพอได้เข้าไปในกองแบบอ่ะมันมันมีอะไรหลังกล้องเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็หวังว่าทุกคนจะจะชอบเรื่องนี้แล้วกัน เพราะว่าทั้งปอนแล้วก็ภูวินเนี่ยตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆ แล้วก็เอออยากให้ทุกคนได้เอ้าวันนี้วันนี้บอสผมเป็นอะไรครับเนี่ยไม่ครับบอส
ฉันโอเค ตอนนี้ฉันโอเค จับอะไรนี่หน่อยสั่งสอนฉันเอาให้สาแก่ใจเธอเนี่ย
ก็อ่ะเอาจะพูดเลยครับคุณพีช
ก็นอกจาก เอส นะครับผมก็ยังมีเพื่อนๆ อีกหลายคนในซีรีส์เลย ทั้งตัวเพิร์ธซานต้าเอง
ครับ
แล้วก็บอนนี่เอง
ใช่
แล้วก็มีตัวละครอีกหลายตัวเลยนะครับผมก็ฝากติดตามชมกันด้วย ใช่
ใช่ครับผมก็เออได้ข่าวว่าคุณแบบสิ้นสุด
ใช่ครับ
friend zone กันไปแล้ว
หมายถึงคุณทีกับพีชนะ
ไม่หมายถึงว่าที่เคยได้ยินมาว่าตอนนี้มันเป็นแบบ something in between
ต้าสั่งหงสีอะไร
อ่ะซึ่งถ้าอยากรู้กันนะครับผมก็ขอติดตามชมในซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับ ขอเสียงให้กับเอสหน่อยครับ
เอาเลยครับไปไปไปเธอกลับไปหาหวานใจของเธอได้แล้วไป
ครับผมก็ซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับ จะ on ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับผม คือวันเสาร์นะครับ ดังนั้น mark ใน calendar กันหมดเลยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ และย้อนหลังบนไอชีอีนะครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนกับบทเพลงสุดท้าย ดาวของฉันนะครับ